สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมารีวิวมีดพับสัญชาติไทยจาก mikiknife นะครับก็เป็นมีด custom ที่เรียกว่าเรียบหรูดูแพงอีกเล่มหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับโอเคครับสำหรับมีดพับสัญชาติไทยจาก mikiknife นะครับก็จะมีกระดาษนามบัตรในลักษณะนี้นะครับก็จะมี detail แล้วก็เป็นโลโก้ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นจะเป็น tag ไทเทเนียมตัว tag ก็จะมีเป็น detail ต่างๆแล้วก็โลโก้เช่นเดียวกัน นะครับในส่วนของตัวมีดนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Invasion Custom นะครับ เป็นงาน custom ด้ามไทเทเนียมแบบ contour ก็คือจะมีความโค้งมนเวลาจับเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกถึงเหลี่ยมเท่าไหร่นะครับก็ นุ่มละมุนมือแล้วก็เป็นแบบ frame lock เป็นแบบซ่อนน็อตด้วยนะครับก็คือเราจะไม่เห็นน็อตเชื่อมต่างๆจะมีแค่ น็อต pivot ตัวนี้ตัวเดียว นะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นน็อตที่ทำหน้าที่ยึด spacer ก็จะมองไม่เห็นจากด้านนอกนั่นเองนะครับแม้กระทั่งคลิปพกเองก็จะมีการซ่อนน็อตไว้ด้านในเช่นเดียวกัน ดังนั้นเวลาเราจะถอดหรือว่าแกะคลิปพกนะครับก็คือต้องถอดทางด้ามออกมาเลย นะครับรวมถึงตัว frame lock ของตัวนี้เนี่ยมีการใส่ steel insert ไปด้วยเราจะเห็นสีเงินเงินขึ้นมานิดหนึ่งนะครับซึ่งมีการซ่อนน็อตเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับน็อตที่ยึด ในส่วนของคลิปสีๆที่เราเห็นอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปไทมัสกัสแล้วก็ น็อตต่างๆที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นน็อตไทเทเนียมทั้งหมดเลยนะครับทำ anodize เป็นสีน้ำเงินกึ่งม่วงนะครับ โอเคในส่วนของระบบเปิดตัวนี้ก็จะเป็นระบบ flipper เราสามารถกดเปิดได้เลยนะครับโดย มี washer เนี่ยเป็น bronze washer นะครับก็สามารถกดเปิดได้เลย โอเค ในลักษณะนี้ ตัวใบมีดนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นดามัสกัสบูมแมลง นะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยออกมาถือว่า perfect มากๆลายบูมแมลงเนี่ยครับวิ่งกลางใบพอดีเลยนะครับเราจะเห็น ลายโค้งที่คล้ายๆบูมแมลงอยู่เนาะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูตัวน็อตเราจะเห็นว่าจะมีน็อตที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับเรียกว่าหลายๆส่วนของเล่มนี้เนี่ยซ่อนไว้หมดเลยแม้กระทั่งโลโก้นะครับ เดี๋ยวผม เอาให้ดูเราจะแอบเห็น โลโก้ลางๆนะครับอยู่ตรงท้ายด้ามครับก็จะมีการซ่อนโลโก้ไว้ด้านในด้วย นะครับเห็นกันไหมเอ่ยตรงนี้ นะครับเรียกว่า พยายามทำให้ดูเรียบหรูสวยหรูมากที่สุดก็ ซ่อนไปเลยนะครับเนียนๆด้ามดูโล่งๆ clean ๆนะครับในส่วนของ ตัวด้ามเนี่ยที่เราเห็นสีเทาๆเนี่ยครับตัวเนี้ยเป็นการพ่นทรายนะครับก็จะเป็นทรายแก้ว นะครับพ่นมาก็จะให้ความนุ่มละมุนแล้วก็ไม่หยาบด้วย นะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าสวยงามเลย ถือว่าเป็นมีด dagger หรือว่า2คมที่สวยงามลงตัวเล่มหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดปิดให้ดู เวลาเปิดก็คือเราสามารถกดเปิดได้เลย นะครับเวลาปิดก็ ดัน frame lock แล้วก็สามารถดันที่ตัว flipper เนี่ยครับ ดันกลับเข้ามาได้เลย ทำให้เราไม่โดนบาดนั่นเองนะครับ ความ smooth ของเล่มนี้เรียกว่า smooth ลื่นไหลนะครับกดปุ๊บดีปั๊บ สบายๆเลยนะครับ โอเคในส่วนของความยาวนะครับตัวนี้ความยาวใบอยู่ที่3เศษ1ส่วน4นิ้วนะครับก็3นิ้วนิดๆนะครับตัวด้ามมีร่อง นิ้วให้จับได้อย่างถนัดมือนะครับ ประมาณนี้ ครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวมีดพับจาก mikiknife นะครับสำหรับเล่มนี้เนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าๆนะครับแต่ว่าช่างเนี่ยมีการทำหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบตายนะครับหรือว่าห้อยคอหรือว่ามีดพับแล้วก็มีวัสดุที่หลากหลายด้วยราคาก็จะแตกต่างกันไปเริ่มตั้งแต่หลักพันนะครับไปจนถึงหลักหมื่นก็อยู่ที่ดีไซน์อยู่ที่รุ่นอยู่ที่วัสดุนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูผลงานของช่างได้ที่เพจ mikiknife เลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ